เพลงลาวแพนน้อย สายดิ่งลองทิ้งน้ำไป รู้ได้ดังใจ ไม่ลึกเหลือยัง สายดิ่งลองทิ้งน้ำไป รู้ได้ทันใด ว่าลึกเท่าลึก ชีวิตมนุษย์สุดนึก น้ำใจอย่างลึก สุดอย่างลึก ลึกเกินจะยังได้ ล้ำลึกเพียงไรไม่รู้ใจกัน หากจะรู้ให้รู้เทียมทัน ทั้งเธอและฉันต้องมันไมตรี หากจะรู้ก็รู้ทันทีผูกพันไมตรีต้องรู้ใจกัน